สวัสดีครับ ผมนาย Payu Sawnagkul นะครับ นักศึกษามหาลัยเกิดสาขาวิชาการทรัพยากรมนุษย์สมัยใหม่ ระบบการศึกษาทางไกล รหัสนักศึกษา หก สี่ หนึ่ง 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 ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ จะอัดคลิปการบ้านวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน จะมีบทที่ สาม และบทที่ สี่ โปรดติดตามรับชมได้เลยนะครับ บทสนทนาที่ หนึ่ง ครับ สอบถามเป็นภาษาไทยคุณกินอะไรนะครับ你吃什么นะครับ ภาษาจีนนะ แล้วก็ภาษาไทยตอบว่าฉันกินเกี๊ยว ตอบว่า我吃饺子นะครับ อันนี้คือเกี๊ยว เจียวจื้อเกี๊ยวนะครับ ต่อไปนะครับคำว่าอยากกินข้าวสวย ข้าวสวยภาษาจีนเรียกว่า米饭你吃什么我吃米饭ฉันกินข้าวสวย ต่อไปนะครับ จะเป็นขนมปัง ขนมปังเราจะเรียกว่า เมี่ยนเบ้า เมี่ยนเบ้านะครับ你吃什么我吃面包นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของซาลาเปาซาลาเปาเราจะเรียกว่าเปาจื่อ你吃什么我吃包子นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวบะหมี่บะหมี่เป็นเหมียนเที่ยวนะครับ你吃什么我吃面条นะครับ ฉันกินบะหมี่บทสนทนาที่สองนะครับ สอบถามว่าคุณดื่มอะไร แล้วก็你喝什么นะครับ我喝啤酒ฉันดื่มเบียร์啤酒ดื่มเบียร์นะครับ ต่อไปกินโค้กนะครับ โค้กภาษาจีนเรียกว่า可口可乐นะครับ สอบถาม你喝什么我喝可口可乐นะครับ ชาเรียกว่า茶你喝什么我喝茶นะครับ กาแฟภาษาจีนเรียกว่า咖啡你喝什么我喝咖啡我喝咖啡นะครับ ต่อไปน้ำแร่矿泉水น้ำแร่你喝什么我喝矿泉水นะครับ ฉันดื่มน้ำแร่ นมนะครับ นมภาษาจีนเรียกว่า牛奶นะครับ你喝什么我喝牛奶ฉันดื่มนมนะครับ บทสนทนาสุดท้ายนะครับ คุณซื้ออะไร你买什么ฉันซื้อพจนานุกรม我买词典词典พจนานุกรมนะครับ ต่อไปจะซื้อสมุด สมุดภาษาจีนเรียกว่า本子本子你卖什么我卖本子本子คือสมุดนะครับ ต่อไปหนังสือ书你卖什么我卖书ฉันซื้อหนังสือ ต่อไปกระเป๋าหนังสือ书包นะครับ你卖什么我卖书包ฉันซื้อกระเป๋าหนังสือ ต่อไปสุดท้ายคือปากกา 笔你卖什么我卖笔ฉันซื้อปากกา จบแล้วนะครับสำหรับบทที่ สาม ต่อไปจะเป็นบทสนทนาที่ สี่ เกี่ยวกับราคาเท่าไหร่นะครับ ฉันต้องการแลกเงินนะครับ我要换钱我要换钱ฉันต้องการแลกเงิน แลกเท่าไหร่换多少换多少นะครับ แลกเท่าไหร่ เราก็จะมีการนับเลข เออซ่านซื่ออู่ถ้าแลกร้อยดอลลาร์ภาษาจีนเรียกว่าหวนอี้หวนอี้ป่ายเหมยหยวนหวนอี้ป่ายเหมยหยวนนะครับ แลกหนึ่งร้อยดอลลาร์ แล้วก็บทสนทนาที่สองนะครับ สอบถามว่า กาแฟสองแก้วราคาเท่าไหร่ 两杯咖啡多少钱两杯咖啡多少钱กาแฟสองแก้วราคาเท่าไหร่ ตอบเป็นภาษาไทยคือ ห้าสิบหยวน 五十块五十块นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ บทสนทนาบทที่ สาม บทที่ สี่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ